กาแฟแก้วน้อยริมบึงพลบค่ำ เส้นทางกาแฟ กาแฟยามพลบค่ำ ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่มันคือบทสนทนากับหัวใจ เย็นวันนี้ผมขับเจ้าอินทรีแดง มาถึงบึงใหญ่ หมายนี้ ผมมาบ่อยจนคุ้น ลมเย็นพัดอ้อยอิง แสงสุดท้ายเริ่มลาลับขอบฟ้า รอบข้าง มีพี่ๆชาวบ้านที่เข้ามาหาปลา ต่างคนต่างมาต่างจุดหมาย พี่ๆเข้ามาที่นี่เพื่อหาปลาดำรงชีวิต แต่สำหรับผม จิตวิญญาณภายในมันเรียกร้องให้มา มาจิบกาแฟเงียบๆ มาสำรวจหัวใจตัวเอง ผมจอดเจ้าอินทรีแดงริมบึงใหญ่ มารอบนี้พิเศษกว่าทุกครั้ง ผมนำเปลผ้าสีเข้มมาด้วย ผูกเข้ากับต้นขี้เหล็ก2 ต้น ต้นไม้ริมบึงที่ถูกคนหาปลาตัดแต่งกิ่งไว้เรียบร้อย ผมนอนเปลมองฟ้าที่เริ่มหม่นเทา ข้างกายมีเจ้าอินทรีแดงจอดนิ่งราวกับรู้ใจ เอาพักกายพักใจนะสหายข้า <laughs> ผมหยิบมินิมอลกาแฟใบจิ๋วคู่กาย จิบอุ่นๆเคล้าลมเย็นริมบึง แสงกองไฟจากพี่ๆที่หาปลา ห่างออกไป100 กว่าเมตร ค่อยๆก่อตัวเป็นประกายส้มในความมืด เราไม่เคยพูดกัน แต่ความรู้สึกว่ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆ ทำให้ไม่รู้สึกเปลี่ยว ผมนอนมองยอดไม้สูงแผ่วไหวกับสายลม กาแฟยามค่ำ อร่อยกว่าที่ไหนๆ ไม่ใช่เพราะรสชาติ แต่เพราะความเงียบความสงบที่รอบล้อม ผมรู้สึกเหมือนได้ยืดหัวใจออกลมหายใจยาวขึ้น เบาขึ้น แค่ได้มานอน ได้จิบกาแฟ ได้อยู่กับปัจจุบัน เห็นความคิดเห็นความรู้สึกที่ผุดขึ้น ผุดขึ้นมาแล้วก็หายไป นี่แหละเส้นทางกาแฟ เส้นทางที่ผมจะเดินไปเก็บความสุขเรียบง่าย ให้ครบทุกถิ่นแดนไทย ความสุขง่ายๆ ดีต่อใจเสมอ สะสมความสุขและความสำเร็จเล็กๆ ในทุกช่วงเวลา เส้นทางกาแฟ ถ้าหัวใจคุณเหนื่อยล้า ลองหาเวลาเข้าป่า จิบกาแฟในความสงัดดูสักครั้ง คุณจะพบความสุขเรียบง่าย ที่ไม่ต้องแลกมาด้วยราคาใด นี่แหละ เส้นทางกาแฟของผม ไว้มาจิบกาแฟไปด้วยกันนะครับ KIVILIFE ลมหายใจอิสระ